ขณะนี้เราเปลี่ยนสมองได้หรือยัง เปลี่ยนได้ไหมครับ
ถ้าเปลี่ยนทั้งอันเนี่ยคงเปลี่ยนไม่ได้ในปัจจุบันนะแต่เรามีมีบางส่วนเช่นเอาเซลล์บางส่วนเข้าไปใส่
ยังเปลี่ยนไม่ได้
ไปฝังสมมติว่าเช่นคนไข้โรคที่เรียกโรคพาร์กินสันคือบ้านเราเคยเรียกโรคสันนิบาตที่สั่นมือสั่น
อ๋อที่เวลาจะหยิบอะไรมือสั่นเนี่ยนะครับ
แล้วก็ใส่ ครับ ที่สั่นแล้วก็เคลื่อนไหวช้าแล้วก็หน้าไม่แสดงอารมณ์เดินไม่ค่อยดีทรงตัวไม่ดีพวกนี้ถ้าไปเอาเซลล์ที่สร้างสารเพราะว่าเรารู้ว่าสมองเราเนี่ยขาดสารโดปามีนนะซึ่งเป็นที่เซลล์พวกนี้สร้างเอาเซลล์ที่สร้างสารเนี่ยจากที่อื่นโดยที่ต่อมหมวกไตไปปลูกฝังในที่นั่นและให้มันสร้างอันนั้นก็เป็นก็ คือทางแพทย์เรียกว่าเป็นการ brain transplant คือหมายว่าเปลี่ยนมาถ่ายปลูกถ่ายเซลล์
อืม ปลูกถ่ายเซลล์
ซึ่งก็ไปใช้เหมือนกับปลูกถ่ายอวัยวะแต่ทีนี้ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ทั้งหมดนะอาจารย์เป็นเฉพาะบางส่วนนะบางส่วน
บางส่วน แล้วไอ้เซลล์นั้นไปเอามาจากไหน
อันนี้ ในในอดีตที่ทำมักจะใช้ของตัวตัวเองครับแต่ปัจจุบันนี้ก็มีเริ่มใช้ในจาก เด็กที่ตายคลอด
อืม
แล้วก็เซลล์สมองนั่นยังยังสามารถเอาเอาเซลล์สมองจากเล็กๆเนี่ย เด็กเล็กๆเนี่ยเอาไปใส่เอาไปใส่ได้
ครับ แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถจะเปลี่ยนสมองทั้ง
ถ้าเปลี่ยนทั้งสมองมายกหัวสมองของอาจารย์ออกมาแล้วหัวสมองอีกคนมาใส่ได้อาจารย์อันนี้คงยังคงทำไม่ได้
ถ้าสมมุติในอนาคต มีทางทำได้ไหมครับ
เหตุผลที่จะทำไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันมันไม่งอกแล้วมันไม่ต่อ
มันไม่ต่อ
มันไม่สมองเนี่ยถ้ามันอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ต่อกับคนอื่นมันทำงานไม่ได้จริงๆแล้วอย่างว่ามันเป็นอันรับจากที่อื่นมาแล้วก็ส่งออก
ต่อประสาท
ถ้าถ้ามันส่งออกไม่ได้รับไม่ได้เนี่ยมันก็ทำงานไม่ได้
ก็เซลล์ประสาทเส้นประสาทเนี่ย เราก็จับต่อให้หมดไม่ได้เลยครับใช้คอมพิวเตอร์ช่วยก็ได้เห็นไหมคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ก็กลับมาต่อเซลล์สมองต่อเส้นประสาทสมองทั้งหลายต่อกับร่างกายมันก็ทำงานได้
เส้นประสาทข้างนอกเนี่ยต่อได้แต่แต่ในระบบประสาทกลางเนี่ยยังต่อไม่ได้ตอนนี้มันยังไม่งอก
อ๋อความรู้เรายังไม่ถึง
เพราะฉะนั้น ยังไม่ถึง
ยังทำไม่ได้
มีมีมีข้อ ชี้บ่งชี้ตอนนี้นะว่า มันมียีนที่กำกับอยู่ไม่ให้มันงอกตอนนี้กำลังหาได้แล้วว่ามีตัวอะไรที่กำกับไม่ให้มันงอกถ้าเราไปเจอตรงนั้นได้แล้วก็มันสามารถจะงอกได้ ก็อาจจะไม่ถึงจุดที่ที่สามารถจะจะตัดเติม ส่วนโน้นส่วนนี้ได้อันนั้นเนี่ยไปอาจจะเป็นอนาคตได้แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้
ถ้านะ ถ้าอนาคตทำได้มันจะยุ่งไหมครับ ร่างกายของนายกเกิดมีปัญหาเรื่องสมอง เราก็เลยไปเอาสมองของนายขอที่บังเอิญร่างกายมีอันเป็นไปแต่สมองดี เอาสมองของนายขอไปใส่ร่างกายของนายก เสร็จแล้ว นายกที่มีสมองนายขอเกิดไปข่มขืนผู้หญิงตกลงใครเป็นคนข่มขืนครับ ผู้ชาย นายขอข่มขืนให้น้ำหนักอยู่ที่นายขอเจ้าของสมองหรือเจ้าของร่าง
มันเป็นปัญหาจริยธรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเทคโนโลยีก็ทำนองเดียวกับเปลี่ยนหัวใจเดี๋ยวนี้ ว่าอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แก้ปัญหา
ฮะ
ต่อไปได้ด้วยด้วยข้อสมมุติของสังคมซึ่งต้องเกิดขึ้นใหม่
ผมอยากรู้มาก อยากให้ถึงวันนั้น ที่เปลี่ยนสมองได้นะครับ เพราะว่าผมว่ามันจะตอบคำถามที่สำคัญที่สุดคำถามหนึ่งที่มนุษย์ตอบไม่ได้ คือเราคือใคร
อืม
ถ้าผมเอาสมองอาจารย์เนี่ย มาใส่เปลี่ยนสมองผมนะ ผมคืออาจารย์ ผมไม่ใช่ตัวผม ผมจะคืออาจารย์ที่กำลังตกใจว่าทำไมร่างกายเหมือน อาจารย์มาร์ค
อืม
เพราะว่า consciousness ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย ผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าตัดแขนขามันก็ยังตัวผมอยู่อะผมไม่รู้สึกอะไร ตัดแขนผมก็คือผม
แต่ถ้าเปลี่ยนสมองเอาสมองผมไปใส่อาจารย์
ถ้า ผมเดาว่า คืออาจารย์แล้ว
แล้วถ้าอาจารย์ไปข่มขืนผมไม่ได้ข่มขืนนี่ร่างกายผมเกี่ยวที่ไหนอาจารย์ข่มขืนน่ะ
แต่มันสั่งไง สั่งด้วยสมองใช่ไหมร่างกาย
ตกลงกลายเป็นว่าอาจารย์เชื่อว่าถ้างั้นเราต้องจดทะเบียนตามสมองสิครับผมต้องชื่อนายอาจารย์ต้องชื่อนายเจิมศักดิ์ทันทีถ้าเอาสมองผมไป
มันเหมือนอย่าง คือถ้าผมจับมืออาจารย์เนี่ยนะเอามีดใส่
ครับ
แล้วผมเอาไปแทงคนอื่นนะผมเข้าใจว่ากฎหมายคงบอกว่าผมผิด ใช่ไหม
อืม
ไม่ทราบถูกหรือเปล่าผมไม่ผมคิดว่าอย่างนั้นอาจารย์อยู่เฉยๆผมจับมืออาจารย์ไปแทงคนอื่น
ครับ ครับอาจารย์ผิด
เพราะฉะนั้นสมองเข้ามาแล้วมาสั่งร่างกายผมให้ ทำใครเนี่ยมันก็คือสมองผิด
ผมขอคิดด้วยคนนะครับว่า
นะ
ครับ
สมมติถูกจับขึ้นมาเนี่ยแล้วถามว่าคุณชื่ออะไร จะสมองอันนั้นจะตอบว่าอะไรครับ
ก็ต้องตอบเจิมศักดิ์แน่
อ่าแต่ถ้าสมองจำได้อีกว่าตอนนี้เปลี่ยนมาในร่างของอาจารย์มาร์คแล้ว ก็ตอบว่ามาร์คครับ เพราะสมองนั้น complicate มากสมองสับสมันมันสลับซับซ้อนมากสมองจำได้รู้ได้อีกว่าพอผ่าตัดเสร็จก็บอกว่าขณะนี้เจ้าอยู่ในร่างของชื่อมาร์คนะสมองก็เรียนรู้ต่อไปนี้ใครถามก็มาร์คครับจะทำไม
อันนี้ก็อาจจะคล้ายๆกับไปผ่าตัดศัลยกรรมนะฮะ ซึ่งคงจะต้องมีการสืบอีกถามความจำในอดีตว่าเออถ้าเป็นอาจารย์มาร์กเนี่ยตอนเด็กๆเมื่อตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ตำบลไหนอำเภอไหนถ้าเกิดคำตอบอันนั้นสมองของของอาจารย์เจิมศักดิ์ไม่มีความจำนั้นอยู่ในสมองอาจารย์ก็ต้องตอบเป็นอย่างอื่น
ฟังดูเนี่ย ดรทวีศักดิ์ก็คิดว่าสมองน่าจะเป็นหลักใช่ไหม ถ้าผมฟังอย่างนี้ไม่ผิด
ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นครับ
ถ้าทำได้จริงๆตัวจะต้องเปลี่ยนชื่อตามสมองไม่ใช่ขึ้นชื่อตามตัวอีกต่อไป
ครับ
และเดินไปไหนใครจะรู้ได้ไงว่าชื่อเนี่ยคนนี้ชื่อมาร์คเพราะเดี๋ยวนี้ใส่สมองมาร์คลงไปแล้ว แล้วเจอหน้าทวีศักดิ์ก็หน้าตาอย่างนี้เนี่ยแล้วผมก็เรียกทวีศักดิ์อยู่แล้วจะว่าอย่างไง
ครับเนื่องเนื่องจากมีปัญหาอย่างนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่สังคมจะต้องถามว่าการวิจัยลักษณะนี้จำเป็นจะต้อง
ต้องต้อง สังคมต้องต้องสร้างสร้างแนวคิดใหม่ขึ้นมาว่าอย่างนี้เนี่ย
ทำไปถึงไหน
ความถูกต้องหรือยังไง อยู่ตรงไหน
อืม
เหมือนกับโคลนนิ่งนะครับ
ครับ
ครับแล้วอีกกี่ปีเป็นไปได้ครับ
คงอีกนานแต่ความจริงแล้วปัญหานี้เนี่ยไม่ต้องถึงจุดนั้นก็เป็นปัญหาแล้ว ในขณะนี้นะเราเราก็มีคนสองคนอยู่ในคนเดียวได้ที่ที่หมอนิพนธ์พูดถึงเมื่อกี้นี่ว่าสมองมีสองซีกเนี่ย มันสามารถจะให้สมองสองซีกเนี่ยเป็นคนสองคนเลย ถ้าตรงกลางของสมองที่จะเห็นเนี่ย มันมันมันมี
เนี่ยนะครับ
มันมีไอ้ขาวๆนี่
อ๋อครับ
อันนี้คือคือสะพานที่เชื่อมระหว่างสองข้าง
อืม
เชื่อมกันแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมีผ่าตัดตัดไอ้นี่ออกทำให้สมองสองข้างนี้ไม่เชื่อมกันหรือมีโรคบางอย่างเลยสมองสองข้างนี้ไม่เชื่อมกัน
อ๋อมันเชื่อมกันด้วยขาวๆแค่นั้นเองสมองสองซีก
ขาวๆแค่นี้เอง เนี่ย มันไม่ต่อตรงไหนเลยก้านก้านเป็นอันเดียวกันแต่สองซีกต่อด้วยอย่างนี้
อ๋อครับ อืม
ทีนี้ถ้าตรงนั้นแบ่งครึ่งนะ และสมองข้างหนึ่งเนี่ย มันจะมองไปข้างหนึ่ง สมองอีกข้างหนึ่งมองไปข้างหนึ่ง อันนี้นี่คือตัวสมองที่มันรับ
มันเลยเป็นสองคนไปเลย
เป็นสองคนสามารถจะสอนคนนี้เนี่ยเรื่องหนึ่งสอนคนนี้ด้วยอีกเรื่องหนึ่ง แล้วเป็นสองคนอยู่ในคนเดียวกันได้
อ้าวแล้วตกลงจะเรียกว่าเป็นใครยังไงกันแน่ถ้าอย่างนั้น
ไอ้ไอ้นี่ก็ก็เป็น
และเป็นพร้อมกันหรือเปล่าสองคนนี้
เป็นสภาพที่นี่ ทำพร้อมกันได้
พร้อมกัน
คนนี้เป็นสองคนพร้อมกัน
ที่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 หัดออกมาจริงๆเนี่ยสมมติว่าหัดว่าสีแดงหมายความว่าอย่างนี้ อีกข้างหนึ่งสีแดงหมายความอย่างอื่น และสมองมันจะจำคนละอย่างเลยสองข้างนี่จำคนละอย่าง
อ๋อแล้วเวลาเราเรียกใช้ข้างไหนมันก็จะบอกแบบนั้น
ก็อยู่อยู่อย่างนั้น
แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนสองคนที่ไม่เหมือนกัน
ความจำเป็นเป็นคนละเรื่องเลย
ถ้าคิดทางวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย ตัวผมเองขณะนี้ตัวเราเองขณะนี้กับเมื่อสิบปีที่แล้วคนเดียวกันหรือเปล่าครับ ยันมา
คือคือถ้าคนเดียวหมายถึงเซลล์ไม่ใช่แน่ คือมันเซลล์มันเปลี่ยนหมดทั้งตัวในช่วงอายุ
เปลี่ยนแปลง
เซลล์สมองก็เปลี่ยนป่ะครับ
ใช่ไหมครับ เซลล์ร่างกายเนี่ยผมไม่ทราบสมองเปลี่ยนหรือเปล่าเซลล์
บางบางบางอันตัวตัวพยุงตัวพยุงนี้มีมีตายแล้วก็สร้างใหม่ได้แต่ตัวสมองเองยังยังยังนั่นอยู่แต่การทำงานเอ่อมันก็เปลี่ยนฮะเพราะว่ายืดยืดต่อได้ต่อเส้นสายใยได้หรือว่าจะถ้าไม่ไม่ได้ใช้เส้นทางนั้นก็หดหรือหายไปได้ก็เช่นเหมือนกับที่อาจารย์จรัสว่าถ้าเผื่อผู้สูงอายุไม่ใช้ไม่อะไรเลยก็ความจำก็เสื่อมลงได้อย่างรวดเร็วเป็นต้น
อ๋อ อืม ถ้าอย่างนั้น มันตัวเรามันเมื่อสิบปีที่แล้วกับวันนี้นี่ใช่ป่ะครับ
ก็นี่คือปัญหาที่คนพยายามตอบมาเป็นหลายพันปี ว่า อย่างตัวผมตอนอายุห้าขวบสิบห้ายี่สิบห้าสามสิบห้า มีอะไรที่บอกว่าเป็นคนเดียวกัน อันนี้ไม่ตอบยากมากเพราะว่า
เป็นไปได้มันถ่ายทอดความจำในเซลล์ไปเรื่อยๆ
ก็ ผมนึกว่าคล้ายๆถ้าไปเอาตัวความจำเป็นหลักนะครับมันก็มีคำถามตามมาว่าสมมุติความจำเสื่อมกลายเป็นคนละคนหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่อีก เช่นแอมเนเซียหรืออะไร
แน่นอน มันจะเป็นคนที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเดิม
ค่อนข้างชัดถ้ามาเทียบกันเนี่ยมันไม่เหมือนแต่มีบางอย่างที่สืบเนื่อง
อืม
ไอ้สิ่งที่สืบเนื่องยกตัวอย่างง่ายๆมีแผลเป็น
อืม
แผลเป็นก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปนั่นเป็นเครื่องบอกว่าคนคนนี้อยู่ที่เดิมใช่ไหม เวลาเวลาเราตาที่ที่ที่อำเภอที่อะไรก็ใช้บอกว่า
แผลเป็น
แผลเป็นอยู่ตรงไหนอันนี้เป็นเครื่องบอกว่าความสืบเนื่องขณะเดียวกันในร่างกายของเราเนี่ยมันมีพฤติกรรมบางอย่างที่กำหนดไว้สืบเนื่อง
ครับ มันถ่ายทอดต่อไปเรื่อย
เพราะ มันครับเพราะฉะนั้นมันจะมีบางอย่างสืบเนื่องแต่บางอย่างมันเปลี่ยน ฉะนั้นสองสองสองประเด็นนี้ก็อยู่ด้วยกัน และเรายอมรับความสืบเนื่อง ขณะเดียวกันเราก็ยอมรับเรื่องความเปลี่ยน แต่ความสืบเนื่องนี่ต้องต้องมีอยู่เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ อาจารย์มาร์กเดี๋ยวนี้กับอีกสิบปีข้างหน้ามันก็ยังเป็นอาจารย์มาร์กอยู่ดีใช่ไหม
ๆฟังดูอย่างนี้มันก็เป็นอนัตตาสิครับ
ครับก็แน่นอน ส่วนหนึ่งก็มีมีอนัตตาแล้วก็แฝงอัตตาในนั้นอยู่
แต่มันอัตตาที่แฝงเนี่ยมันในที่สุดก็อนัตตา
ครับ
มันไม่สามารถมันไม่มีตัวตนมันจะหายไปในที่สุด แม้กระทั่งสมองที่อาจารย์พูดก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆ
เวลาไปตายมันก็ดับไปหมดไฟฟ้าอะไรแต่ละดับหมด
อ้าวถ้างั้นก็ไม่มีอายตนะนิพพานนี่ครับ
มันมันก็หมด
ถ้าถ้าทุกอย่างเป็นอนัตตาเนี่ยผมจากวิทยาศาสตร์เนี่ยไล่ไปไล่มามันก็เป็นอนัตตาอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ แล้วถ้าอย่างนั้นอาจารย์ค่อนข้างจะเชื่อมากเลยฟังดูเนี่ยนักวิทยาศาสตร์กับ แพทยศาสตร์มองว่าสมองคือตัวควบคุมพฤติกรรมควบคุมทุกอย่าง ถ้างั้นอะไรควบคุมสมอง
ก็นี่คือสิ่งที่ ตอบไม่ได้ที่เรายังไม่ได้คุยกันไง ผมถึง เนี่ยผมหิวน้ำใช่ไหมครับ
อืม
ผมจะดื่มก็ได้ไม่ดื่มก็ได้
อืม
ถ้าผมตัดสินใจดื่มเนี่ยก็คือสมองสั่งมือให้หยิบ
อืม
แต่ถ้าผมบอกว่าผมไม่ดื่มเพราะเดี๋ยว กล้องมันถ่ายหรืออะไรนี่ ผมก็ไม่สมองไม่ทำแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงจากสมองไปถึงแขนปัญหาอยู่ไอ้ตอนตัดสินใจ
ว่าจะ
ว่า
จะดื่มหรือไม่
ใช่และตรงนั้นที่เป็นแกปใหญ่ระหว่าง การตัดสินว่ามีแต่สสารในโลกหรือไม่ เพราะถ้าสสารสั่งสสารอันนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าสิ่งซึ่งไม่ใช่สสารเนี่ยจิตหรืออะไรก็ตามที่จะเรียก มาสั่งสสาร เราไม่มีความเข้าใจตัวเชื่อมระหว่างสสารกับสิ่งที่ไม่ใช่สสารที่สามารถมีอิทธิพลต่อกันได้มันอยู่มันคล้ายๆอยู่นอก องค์ความรู้ และอยู่และคิดไม่ออกด้วยองค์ความรู้จะสร้างยังไงเพราะ
เออ
ถ้าถ้าถ้ามองเลยจากตรงนั้นไปว่าที่จริงสสารเนี่ยมันผสมกันณจุดหนึ่งเมื่อไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันสร้างสิ่งที่ไม่ใช่สสาร คือคือจะเรียกว่าพลังงานก็ได้การการทำงาน และถ้าการทำงานนั้นมันทำงานมากไปถึงระยะหนึ่งมันหมุนตัวมันเองเป็นตัวผลักจากตัวเองเนี่ยให้มันทำงาน อันนี้คือแนวความคิดที่มีอยู่ในปัจจุบันว่า สมองเนี่ยมันมันมันเจริญถึงขั้นหนึ่งจนมันสร้างตัวมันเองให้คิด แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรเป็นดวงดวงเข้าไปในในร่างกายเป็นวิญญาณที่ไปกำกับ และไม่ใช่ว่าเวลาจะตายเนี่ยไอ้ดวงนี้หลุดออกไปไม่ใช่